สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับน้ำเพชรนะคะวันนี้เราจะพามาดูไลฟ์สดกันเกี่ยวกับรถคีบอเนกประสงค์นะคะค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนําตัวก่อนนะคะสําหรับพี่ๆที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะคะน้ำเพชรนะคะจากบริษัทไทยเอเจนซี่เอนจิเนียริ่งนะคะวันนี้นะคะเราก็จะพามาดูกรารไลฟ์สดเกี่ยวกับรถคีบอเนกประสงค์นะคะซึ่งวันนี้เราอยู่กับฝ่ายขายนะคะที่เกี่ยวกับรถคีบนะคะเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่สากลแนะนําตัวสักนิดนึงนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับแล้วก็สวัสดีน้องน้ำเพชรนะครับสวัสดีค่ะขออนุญาตแนะนําตัวนะครับผมสากลนิสเสมอนะครับเป็นหัวหน้าทีมขายรถคีบแม็กนะครับทั้งรถคีบบอยแล้วก็คีบไม้นะครับแล้วก็ในส่วนของรถตัดอ้อยแม็กด้วยนะครับวันนี้นะครับเป็นโอกาสดีนะครับผมก็จะพามาชมตัวรถคีบอเนกประสงค์นะครับเป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งของเครื่องจักรตระกูลแม็ก ที่เราภูมิใจเสนอนะครับเป็นรุ่นที่เราออกแบบมานะครับเพื่อให้กับเกษตรกรชาวไร่อ้อยแล้วก็เกษตรกรหรือผู้ใช้งานนะครับกลุ่มอื่นๆไม่ว่าจะเป็นงานขีดขยะหรือขีดก้อนใบอ้อยนะครับซึ่งจะโชว์อยู่ด้านหลังผมนะครับคันสีส้มนะครับเป็น Mac Special นะครับเป็นรุ่นที่เราออกแบบให้หนึ่งในเรื่องของการลดต้นทุนของตัวราคาลดด้วยนะครับเดี๋ยวมาชมใกล้ๆกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องจักรในตระกูลแม็กนะครับถ้าตามโลโก้ก็คือแม็กเคนโรเดอร์จริงๆมันคือรถคลิบอ้อยดีๆนี่เองนะครับแตเ่เราออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานได้อเนกประสงค์นะครับชุดปากจะเป็นปากคีบอ้อยนะครับนำไปคีบก้อนใบอ้อยนะครับนำไปคีบเศษวัสดุต่างๆในโรงงานของท่านนะครับก็คืออาจจะไปคีบก้อนรีไซเคิลที่เป็นก้อนถุงพลาสติกนะครับก้อนกระาดาษนะครับ แล้วก็เอาวิธ so kind of so, oh so, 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 ีคีบก้อนใบอ้อยที่อยู่ในป่าอ้อยนะครับที่เราอัดเป็นก้อนออกมาแล้วก็ขีบขึ้นรถบรรทุกนะครับตัวนี้มีความพิเศษยังไงนะครับปกติแล้วเครื่องจักรตระกูลแม็กเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์นะครับหรืออุปกรณ์ไฮดริกนะครับตัวเครื่องยนต์โดยปกติรุ่นสแตนดาดของเราก็คือใช้เป็นเครื่องยนต์ที่ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับจะมีทั้งเครื่องยนต์ที่เป็นแบรนด์รอยจากเยอรมนีแล้วก็แบรนด์ที่เป็นแบรนด์ฮัทจากเยอรมนีเช่นเดียวกัน แต่ตัวรถชีพมันติโปรโตสหรือรถชีพอเนกประสงค์ตัวนี้นะครับคันสีส้มนะครับหนึ่งนะครับเราลดในเรื่องของราคาลงให้มันเซฟนะครับสามารถเกษตรกรหรือผู้ใช้งานสามารถที่จะจับต <mayoría> ้องได้ในราคาที <stop CM> ่ไม <t us> <soybean voice> ่เกินล้านนะครับตัวนี้นะครับมีความพิเศษยังไงราคาที่มีเกินล้านนะครับเราติดตั้งแอร์เข้าไปด้วยนะครับหนึ่งคือเราติดตั้งแอร์เข้าไปด้วยสองนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ รถคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้หม้อน้ํานะครับเป็นเครื่องยนต์ที่ไม่ได้ใช้ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับความพิเศษมันก <mosquitoes> ็คือเราสามารถซ่อมแซมง่ายนะครับร้านอะไรทั่วไปร้านในพื้นที่นะครับร้านซ่อมเครื่องยนต์ในพื้นที่นะครับสามารถที่จะถอดออกมาเช็คมาซ่อมนะครับได้ง่ายนะครับเป็นรุ่นที่เป็นหมอน้ํานะครับขนาดของเครื่องหรือแรงมาของเครื่องนะครับก็อยู่ที่ 51แรงมา้าซึ่งสามารถที่จะขับชุดต้นกำลังขับเครื่องยนต์สามารถขับปั๊มนะครับปั๊มไปขับมอเตอร์ให้ล้อหมุนนะครับได้ไม่แพ้กับเครื่องยนต์ดอยแล้วก็เครื่องยนต์ฮัทที่มาจากเยอรมันนะครับความแตกต่างตัวนี้นะครับแตกต่างเพียงแค่เครื่องยนต์นะครับส่วนระบบไฮดรอลิกนะครับระบบไฮดรอลิกชุดปั๊มไฮดรอลิกนะครับชุดคอนโทรลนะครับชุดคอนโทรลไฮดรอลิก แล้วก็ชุดเกียร์ที่เป็นเกียร์นะครับขับล้อนะครับเราใช้แบรนด์ที่เป็นแบรนด์ชั้นนําของโลกเช่นเดียวกันนะครับแตกต่างกันเพียงแค่เครื่องยนต์นะครับแต่ความได้เปรียบของตัวมันติปรโรสรุ่นที่เราออกแบบมาตรงนี้นะครับคือได้แอร์เพิ่มเข้าไปนะครับแต่เราขายเพียงราคาไม่ถึง1ล้านบาทนะครับในฟังก์กชันโครงสร้างของตัวรถนะครับการขีบ การคอนโทรลการขับเคลื่อนล้อนะครับหรือการหมุนของตัวรถไม่แตกต่างจากรุ่นสแตนดาดของแมกรุ่นอื่นๆเลยแล้วสีนะครับเราจะทําออกมาเป็นสีส้มซึ่งจะเป็นสีที่แตกต่างจากแมกสแตนดาดออกมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่พี่ๆนะครับท่านผู้ชมนะครับไม่ต้องห่วงนะครับรถที่ใช้ชื่อแมกออกไปเนี่ยทุกอย่างเราคัดสรรแล้วก็เลือกสิ่งที่ดีๆนะครับไม่ต้องห่วงว่าเอ๊ยทำไมโล ล c ค s t l ล w ราคาลงมาเราจะได้ของดีไหมนะครับให้พี่น้องมั่นใจได้นะครับว่าอุปกรณ์ที่เราลงนะครับไม่ได้แตกต่างจากที่เป็น Max Standard m a แ l o กล e r หรือ m a ็ k i l ลโร d e r เลยนะครับหัวใจหลักๆในเรื่องของไฮดริกนะครับเป็นแบรนด์ชั้นนําของโลกเช่นเดียวกันนะครับความสูงในการคีบนะครับฟังก์กชันในการคีบตัวปากขีบตัวเหล็กโครงสร้างเหล็กเหมือนกันนะครับ ก็มั่นใจได้นะครับไม่ใช่ว่าเราเราลดราคานะครับเราจะไปลดคอสในตัวที่เป็นงานเหล็กงานโครงสร้างนะครับตัวนี้หมดความกังวลได้นะครับเราใช้โครงสร้างเดียวกันนะครับเข้าไปดูในตัวห้องเก๋งนะครับห้องเก๋งตัวนี้นะครับเป็นห้องเก๋งที่ออกแบบเพื่อติดตั้งแอร์คอนดิชเนอร์นะครับแอร์คอนโทรลนะครับชุดแผงหน้าปัดนะครับจะมีวัดรอบนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีวัดรอบมีวัดชั่วโมงการทํางานนะครับวัดอุณหภูมิของเครื่องยนต์นะครับฟังก์ชันเดียวกันกับรถคีบแ n นด r ดของแมกเลยนะครับนี่ก็คือความได้เปรียบเพียงแค่ราคาแต่ต้องเรื่องโครงสร้างหรืออุปกรณ์ไม่หนีกันนะครับไม่แตกต่างกันนะครับระบบทำความเย็นนะครับห้องเก๋งบุด้วยผ้าพิเศษนะครับเพื่อให้ป้องกันความร้อนจากภายนอกเข้ามาในห้องเก๋งนะครับ แล้วก็จะทําให้คนขับสะดวกสบายขึ้นนะครับการกินน้ํามันหรืออัตราการขีบของโหลดน้ําหนักตอ่อชั่วโมงนะครับไม่หนีกันนะครับก็ถ้าคนเก่งๆหน่อยนะครับก็สามารถขีบหรือย้ายวัสดุหรือขีบอ้อยหรือขีบก้อนใบอ้อยได้ชั่วโมงหนึ่งไม่ต่ํากว่า40ตันนะครับแต่ถ้าคนเก่งๆเก่งแบบชนิดคล่องนะครับก็สามารถขีบได้ถึง5 0ถึง60ตันต่อชั่วโมงนะครับในการเคลื่อนย้ายวัสดุนะครับในการขีบวัสดุ การออกแบบรถของแม็กทั้งหมดนะครับเราจะดีไซน์หรือออกแบบตัวโครงสร้างของตัวรถนะครับให้เป็นเฟรมให้เป็นถังน้ำมันไฮดริกนะครับะจะมีคำถามจากลูกค้าหรือท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับถามมาว่าเอ๊ะทำไมแม็กไม่มีชุดระบายความร้อนน้ำมันไฮดริกหรือเขาเรียกว่าออยล์คูลเลอร์นะครับของเราดีไซน์และออกแบบถังนะครับหรือโครงสร้างของตัวรถเนี่ยให้เป็นตัวระบายความร้อน น,น้ำมันที่อยู่ในโครงนะครับจะกระจายไปทั่วโครงสร้างของตัวรถแล้วก็จะถ่ายเทความร้อนออกไปสู่ภายนอกโดยที่เราไม่ต้องติดออยล์คูลเลอร์นะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้ออยล์คูลเลอร์มาลดความร้อนของน้ํามันไฮดริกนะครับจึงทําให้รถคีบแม็กในตระก,กูลแม็กไม่ว่าจะเป็นรุ่นมันติ r พโพสหรือตัวคีบไม้หรือคีบอ้อยเองเนี่ยสามารถที่จะขับต่อเนื่องได้นาน4 ถึง8ชั่วโมงได้โดยที่คนขับไม่ต้องพักความแตกต่างอีกตัวหนึ่งที่ที่จะอบอกนะครับก็คือตัวยางนะครับตัวยางรถเนี่ยเราจะเป็นรุ่นที่ไซส์ของมันก็จะแตกต่างจากรุ่นสแตนดาร์ดของแม็กแม็กล็อกเกอร์หรือแม็กเคนโรเดอร์ที่ใช้เครื่องยนต์ดอยหรือฮัทนะครับตัวนี้ดียังไงหตัวนี้เราออกแบบที่เป็นอดอกยางที่มีความลึกแต่ตัวไซส์ของยางมันจะเล็กลงนะครับเวลาเปลี่ยนยางหรือ ปีย่ยางเส้นใหม่นะครับต้นทุนในการที่จะเปลี่ยนยางก็จะลดลงไปด้วยนะครับแต่ว่าในมิติของการขีบหรือความสูงของตัวรถยังเท่าเดิมนะครับเราลดตัวชุดดุมล้อและฐานล้อให้ลงไปต่ําลงไปอีกนะครับเพื่อให้ยกตัวรถขึ้นสูงเท่ากับรุ่นมาตรฐานนะครับเพราะว่ายางมันเล็กลงพี่ๆก็จะถามว่า,าแล้วความสูงการขีบละ่ะเตี้ยลงไหมนะครับก็คือ สบายใจได้นะมิติความสูงของการขี่ยังเท่าเดิมนะครับเพราะว่าเราลดจุดจุดยึดของตัวชุดฐานล้อลงไปอัตราการกินน้ํามันนะครับก็ไม่แตกต่างจากรุ่นสแตนดาร์หรือรุ่นที่ใช้เครื่องยนต์จากเยอรมนีนะครับ<ฮ>ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ4-5ลิตรต่อชั่วโมงนะครับส่วนตัวที่เป็นแม็กสาตนดาที่ใช้เครื่องยนต์ดอยหรือฮัทที่จากเยอรมนีก็อยู่ประมาณ 4ล mm ิตรต่อช so, so so, in so, ั่วโมงนะครับก็จริงๆแล้วก็จะเซฟคอนซัมชันหรือการกินน้ำมันจะไม่แตกต่างกันมากนะครับก็จะกินอาจจะกินมากกว่านิดหน่อยนะครับแต่เราได้ในเรื่องของราคาในการซื้อนะครับแล้วเราได้แอร์ด้วยนะครับโดยปกตินะครับรุ่นรุ่นที่เป็นรุ่นที่สแตนดาร์ดใช้เครื่องยนต์ดอยหรือฮัทเนี่ยราคาจะบวกเพิ่มขึ้นไปอีก1นึ่งแสนบาทนะครับโดยปกติรุ่นนี้นะครับรุ่นรุ่นที่เป็นคีบอ้อยนะครับ โดยปกติรุ่นแสแตนดาร์ของเราอยู่ที่ราคาล้านสองถ้าติดแอร์ก็จะเป็นล้านสามแน้านะครับแต่ตัวนี้ทั้งติดแอร์ด้วยนะครับและเป็นฟังก์ชันการทำงานคล้ายๆกันนะครับราคาไม่ถึงล้านนะครับตอนนี้เราขายที่เก้า9สนเก้านะครับส่งถึงหน้างานนะครับส่งมอบถึงหน้างานแล้วก็สอนด้วยระเทนการขับการใช้งานอย่างถูกต้องนะครับพี่ๆอาจจะถามต่อมาว่าอะไรละ่ะ อะไรของตัวนี้นะครับคุณลดราคาลงมาขนาดนี้นะครับแล้วผมจะมั่นใจได้ไงว่า,าผมใช้ไปแล้วผมจะมีอะไรนะครับ52ปีนะครับที่บริษัทไทยเยนซีนะครับทำงานในวงการด้านไฮดรอลิกนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไฮดรอลิกมา52ปีชิ้นส่วนที่เกี่ยวกับระบบไฮดรอลิกที่เป็นหัวใจของมันนะครับไทยเยนซีนะครับเราเก็บสต็อกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเก็บสต็อกร้อยเปอร์เซ็นต์เรารู้ว่าจุดไหนด้อยจุดไหน ไม่ดีจุดไหนเสียบ่อยจุดไหนพังบ่อยนะครับปั๊มตัวไหนมีปัญหานะครับเราจะเก็บจะแปรให้พร้อมที่จะสะพอร์ลูกค้าได้นะครับนะครับนี่คือความดีของเครื่องจักรที่เป็นตระกูลแม็กมาพูดถึงตัวเครื่องยนต์นะครับที่มันแตกต่างจากเครื่องยนต์ที่เป็นรุ่นมาตรฐานของเรานะครับที่บอกว่าเป็นม้อน้ําอาจจะมีคําถามเพิ่มเติมมาทําไมคุณถูกกว่า รุ่นที่เป็นมาตรฐานตั้งเยอะนะครับก็คือตัวนี้นะครับเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ที่เราเป็นซื้อมาจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรงนะครับเป็นยี่ห้อไรดงนะครับต้นทุนของเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับไม่สูงมากนะครับเราก็เลยทําให้เราเซฟในเรื่องของต้นทุนในการผลิตลงมาเยอะนะครับพี่ๆอาจจะถามว่ามันทนไหมมันดีไหมนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เรานําเข้ามาประมาณ 3, ามสี่ปีที่แล้วแล้วเราก็มาทดสอบกับเครื่องจักรของเรานะครับใช้ในการติดตั้งไปให้ลูกค้าทดสอบใช้มาร่วม3าปีแล้วนะครับมีการรียืนระยะยาวๆของตัวเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ผ่านจุดทดสอบใช้งานจริงมานะครับมาแล้วนะครับจึงมั่นใจว่าเราจึงกล้าที่จะจับลงใส่เครื่องจักรตระกูลแม็ของเราไปนะครับนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่อยากให้พี่ๆท่านผู้ชมนะครับ มั่นใจได้นะครับว่าเราไม่ได้จับมาใส่โดยจะไม่มีการทดสอบหรือวิจัยอะไรต่างๆนะครับเรามีการทดสอบนําไปให้ลูกค้าใช้มาแล้วนะครับผ่านผ่านระยะเวลาทดสอบมาพอสมควรแล้วนะครับจึงมั่นใจแล้วก็นํามาลงในเครื่องจักรของเราแล้วตัวรถคันนี้มีประกันไหมคะพี่สักเครื่องจักรที่เป็นของแม็กนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นพิเศษที่ในในการเซฟเลือกราคานะครับหรือรุ่นมาตรฐานรุ่นมาตรฐานของเรานะครับ ทุกอย่างเรารับประกันหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีเนี่ยยกเว้นนะครับยกเว้นยางและอุปกรณ์สึกหลอเช่นแล้วก็สิ้นเปลืองนะครับเช่นไส้กองน้ํามันเครื่องไส้กองน้ํามันไฮริกน้ํามันไฮริกน้ํามันเครื่องลูกค้าต้องเปลี่ยนถ่ายเองแล้วก็กองอากาศลูกค้าต้องมีการเป่าหรือเปลี่ยนเองนะครับส่วนโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นเหล็กไม่ว่าจะเป็นเหล็กหรือเครื่องยนต์หรือไฮริกทั้งหมดเรารับประกัน1่ปีนะครับ รารับประกันหนึ่งปีค่ะแล้วในกรณีที่ลูกค้าถามว่ามีการผ่อนหรือว่าดาวได้ไหมอ่คะค่ะอันนี้จะตอบอยังไงดีผ่อนหรือดาวใช่ไหมครับจริงๆเครื่องจักรตระกูลแม็กของเราปกติเราจะมีร่วมกับลิสซิ่งหลายๆายสถาบันนะครับ<อ>ซึ่งขออนุญาตไม่ไม่เอ่ยชื่อนะครับโดยปกติแล้วก็จะมีการผ่อนผ่อนแล้วก็ชําระได้และ2ก็คือลูกค้าเองนะครับก็จะหาลิสซิ่งมาลิสซิ่งที่เขาสนิทหรือไฟนนั้นที่เขาสนิทก็จะ หิ้วแขนกันมานะครับ mm hmm. ก็มีหลายๆเจ้าที่ซื้อผ่านลิสซิ่งที่เขาสนิทเขาผ่อนรถบรรทุกอยู่เขาผ่อนรถกระบะรถเกง๋งรถยนต์ส่วนตัวเขาอยู่เขาสนิทเขาก็มาจาัดไฟแนนซ์กับเครื่องจักรตระกูลแม็กได้เพราะว่าตัวแม็กเองนะครับมีการบริการจดเป็นจดทะเบียนเครื่องจักรให้ลูกค้านะครับ mm hmm. กับกองทะเบียนเคื่องจักกลางนะครับซึ่งสามารถเอาไปายืนยันกับไฟแนนซ์หรือลิสซิ่งได้นะครับ mm hmm. ขออนุญาตคุณมันยังดิฟให้ท่านผู้ชมดูหน่อยนะครับระหว่างแม็กมันติปโพสหรือแม็กสีส้มนะครับความเร็วหรือความไวนะครับถ้าเทียบกับรุ่นมาตรฐานหรือรุ่น s แ a นดาร์ดของแม็กเลยเนี่ยความช้าก็จะช้ากว่านิดหน่อยนะครับต้องใช้คําว่านิดหน่อยนะครับไม่ได้หนีกันมากนะครับถ้า ปริมาณตันหรือปริมาณงานที่โหลดได้หรือคีบได้เนี่ยก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับไม่ไม่เยอะนะครับ,ค,รบความสูงก็ ก็ใกล้เคียงกันจากที่เคยวัดนะครับก็จะมาห่างกันประมาณสัก5เซนนะครับจากรุ่นสแนดารนะครับการขับเคลื่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นแม็ก มันตีโฟร์โพสนะครับหรือแม็กซ์ซนด์ดาดนะครับแม็กล็อกเกอร์แม็กคนโรเดอร์นะครับล้อหลังนะครับจะหมุนตามล้อหน้าเป็น360ร้อสองศานะครับรถแม็กดีไซน์ทั้งหมดนะครับจะไม่มีจะไม่มีพวงมาลัยนะครับใช้เป็นการบังคับแบบสกิสเตียนะครับก็คือหยุดล้อหนึ่งหมุนล้อหนึ่งนะครับนะครับถ้าคนทำงานคนเคยขับรถ รถขีบอ้อยแบบที่เป็นรถไถติดขีบนะครับแล้วมาขับรถที่เป็นรถแม็กนะครับที่เป็นรุ่นสามล้อนะครับจะเห็นเห็นความแตกต่างก็คือหนึ่งคือไม่ต้องหมุนพวงมาลัยไม่เหนื่อยนะครับสามารถที่จะขีบวัตถุดิบนะครับเข้าไปที่รถบรรทุกหรือจุดที่จะอเอาไปวางนะครับโดยที่ไม่ต้องตีวงเลี้ยวหรือตีมุมเลี้ยวนะครับเพราะตัวรถมันหมุนได้3ามสิองศานะครับ ลูกเล่นนะครับหรือฟังก์ชันการขับไม่หนีกับรุ่นสแตนดาดนะครับในราคาเพียง9 9สนะครับท่านผู้ชมได้แอร์นะครับ ขับสบายนะครับมีความเย็นนะครับไม่ต้องขับตากแดดตากฝนนะครับนะครับผมว่าคุ้มค่านะครับ ยังไงบ้างครับน้องน้ำเพชรเอาไปไว้สักคันไหมครับไม่เป็นไรคร่ะตอนนี้ก็มีลูกค้าเข้ามาเยี่ยมชมนะครับนะครับก็มาดูนะครับโดยปกติแล้วรถของอรุ่นมันติปโพสนะครับก็มีลูกค้าที่เอาไปใช้ในการขี่ ขยะรีไซเคิลนะครับเพื่อเพื่อนําไปเป็นเชื้อเพลิงของโรงงานไฟฟ้านะครับก็มีหลายเจ้านะครับที่ซื้อไปนะครับแล้วก็เอาไปขี้ใบอ้อยนะครับใบอ้อยที่อัดอัดแน่นจากในแปลงนะครับขึ้นรถบรรทุกนะครับตัวนี้ก็มีหลายเจ้าที่ที่นําไปไปใช้งานประเภทอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาไปขี้ใบอ้อยได้นะครับเอาไปขี้ใบอ้อยได้นะครับดูนะครับคนขับนะครับคุณนุญยังสายลอดนะครับ ก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่กับเรามานานนะครับมีความชำนาญในการประกอบรถซ่อมรถแล้วก็ขีบขับได้นะครับเ็ <ส cue> <ส>นว่าความสูงไม่ไม่แตกต่างนะครับไม่แตกต่างจากรุตต่นดาตรที่พี่อาจจะมองที่ตัวยางที่ตัวยางอาจจะตัวเล็ก ยางเล็กแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นว่าฐานของตัวตัวล้อเราจะต่ำลงมาแล้วจะยกตัวรถให้สูงขึ้นนะครับ